ไอ้นี่เป็นบอร์ดเกมที่ต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหามากที่สุดตั้งแต่ซื้อมาเลย ใครอยากฝึกลูกหลานให้รู้จักการแก้ปัญหาเป็นระบบ หรือการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย ไม่ต้องให้ไปติวคณิตโจทย์ยากๆแล้วนะ ซื้อไอเนี่ยไปให้เล่นเลย ฝึกได้เหมือนกัน ขอเรียกอันนี้ว่าเป็นเกมสำหรับฝึกกลยุทธ์เลยนะ มองผ่านๆอาจจะเห็นว่ามันง่ายนะ ก็แค่แก้ปมเชือกออกมาให้ได้ แต่พอลองเล่นจริงแล้วไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ คือถ้าไม่ได้ใจเย็นพอแล้วก็ค่อยๆ แก้เป็นขั้นเป็นตอนนะ ไม่มีทางเลยที่จะเล่นไอ้เกมนี้แล้วชนะ แต่เอาจริง ๆ มันสามารถตั้งให้โจทย์มันง่ายได้นะ คือสำหรับเด็กๆ หรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นแรก ๆ เนี่ย เราสามารถตั้งให้โจทย์ปมเชือกมันไม่ค่อยยากก่อนได้แบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ค้นพบเลยก็คือไอ้เกมนี้สามารถลดอาการติดจอได้ด้วยครับ อย่างในคลิปเนี่ยเราตั้งถ่าย time-lapse ไว้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยกว่าจะแก้ได้หนึ่งกระดานเนี่ยใช้เวลาเกือบ 5 นาทีเลย นี่สำหรับโจทย์ที่มันไม่ได้ยากมากนะ คือถ้าไปเจอโจทย์ยากๆเนี่ยหนึ่งกระดานอาจจะใช้เวลาเกิน 10 นาทีเลยก็ได้ จริง ๆ มันจะเอาไว้เล่นคนเดียวก็ได้แหละนะ แต่ว่าก็สามารถชวนคนอื่นมาเล่นได้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราเอาแฟนเรามาท้าประลองด้วย ลองดูว่าใครมันจะแก้ปัญหาได้เก่งกว่ากันครับ